สวัสดีครับ ผม ก้าวชาวล็อกครับ พบกัน กับเพื่อนๆทุกคนนะครับวันนี้ผมจะมากินของเปรี้ยวๆให้ดูครับ อย่างที่หนึ่งเลย นั่นก็คือ ใบมะขามครับ แล้วอย่างที่สองก็คือ ลูกมะยม มันก็ยากพอสมควรนะครับ และอย่างที่สามที่ยากมากที่สุดนั่นคือ ตาริงปิงโอเคเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยไป้า อ่านี่ครับผมมาถึงต้นแล้ว นี่ก็คือต้นมะขามนะครับผมจะกินให้ดูครับ สองอันครับเพราะว่ามันเลือกใบอ่อนๆนะครับ เราต้องเลือกใบอ่อนๆนะครับนี่ครับต้องเลือกใบอ่อนๆนะครับ นี่ครับดูมันสวยมากครับ
แบบนี้นะครับ
แต่พอกินเข้าไป
อาปากให้ดูหน่อยครับว่าคุณกินจริงไหมอ่า ครับ
กิ๊กจ้อยครับ เปรี้ยวครับ นี่คือบริษัทครับ โอเคครับได้ครับ อย่างต่อไปคือลูกมะยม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  มา เก้าชาวล็อกครั้งนึง นี่คือลูกมะยมนะครับ เราไปกินกันเลย
เยอะมากเลยนะครับ
ว้าวมันสูงนะครับ นี่ลูกมะยม ผมกินไปได้หนึ่งเลย นี่ครับลูกมะยม ครับผมก็หยิบมาได้หนึ่งเม็ดนะครับ มันเปรี้ยวพอสมควรครับ เมื่อกี้ได้ดูเลยครับ
ครับ
เผื่อทุกคนไม่เชื่อนะครับเดี๋ยวผมจะเด็ดให้ดูเลยครับ นี่ครับ สองลูกครับ กินครับ อืมละ
แบบไหน
รสชาติมันเปรี้ยวแบบ แบบเหมือนกินใบมะขามที่เรากินไปเมื่อกี้แบบห้าต้นครับห้าใบครับ
ไม่ได้กิน
รู้สึกแบบ ก็ เป็นครั้งแรกครับ ก็รู้สึกดีใจ
ความ
เราไปต่อกันที่ตะลิงปิงกันเลยครับ ไปครับ ผม นี่คือต้นตะลิงปิงครับผมชาวล็อกอีกครั้งหนึ่งนะครับ และนี่ก็คือ ต้นตะลิงปิงเดี๋ยวผมเด็ดให้ดูเลยครับ ดูครับ
นี่นะครับนี่ครับตะลิงปิง
นี่นะครับต้นตะลิงปิง เออจะเอาอันไหนดี เด็ดให้กับมือเลยครับ ให้ดูเลยครับ เป็นกับมือเลยครับ นี่ครับดูครับ เราต้องเด็ดไอ้นี่ออกก่อนนะครับ เพื่อความปลอดภัยขั้นสูงสุด ของแท้
อย่าเพิ่ง
ตะลิงปิงของแท้ครับ
ครับ
เราจะล้างมันเลยครับ วิธีการล้างตะลิงปิง เดี๋ยวผมจะเริ่มกินเลยนะครับ อืม
รู้สึกไงครับ
เปรี้ยวมากครับ
ต่างจากอันที่กินอันที่แล้วไหมครับ
ต่างมากเลยครับ
นี่นะครับเขากัดไปจริงๆนะครับ
นี่ครับ
ทั้งลูกเลยครับ จากนั้นครับ นี่เขาเริ่มกาวอ่ะ
วันนี้ขอลาไปก่อนนะครับเปรี้ยวมากครับ สวัสดีครับ